Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin bihi nasta'in. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma salli ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ครับก็ขอชุกรกับพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เราได้มีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็ มีชีวิตแล้วก็สามารถที่จะถือศีลอดได้แล้วก็มาสุญูดกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่มัสยิด นะครับอันนี้ก็เป็นสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นสิ่งที่ท่านรอซูลได้ปฏิบัติเป็นแบบอย่างเอาไว้นะครับและเดือนนี้ก็เป็นเดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการประกอบอามัลอิบาดะห์ประกอบคุณงามความดีนอกจากการถือศีลอดแล้วนะครับพี่น้องก็ยังได้ละหมาดตะรอเวียะห์ละหมาดปิเตรอ่านอัลกุรอานนะครับอิสติฆฟาร์ขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็ขอทุกสิ่งที่เรานั้นประสงค์ที่เราต้องการจากพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องมีโอกาสได้บริจาคนะ จะเป็นซอดาเกาะห์ก็ดีหรือเป็นซะกาตก็ดีหรือบริจาคเลี้ยงอาหารละศีลอดแก่ผู้ถือศีลอดก็ดีอันนี้ก็เป็นผลบุญที่พี่น้องนั้นจะได้รับตามที่อัลเลาะห์ตะอาลาและก็รอซูลของพระองค์นั้นได้สัญญาไว้นั่นเองพี่น้องครับใน อัลกุรอานในสุเราะห์ ใน สุเราะห์ที่สี่นะครับยุสที่ห้าที่อ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับอัลเลาะห์บอกว่าในอัลกุรอานนะครับว่าในอายะห์ที่เจ็ดสิบเก้านะครับว่ามาซอบะกะมินฮัสนะตินฟะมินัลลอฮิวะมาซอบะกะมินซัยยะตินฟะมินนัฟซิกวะอัรซัลนากะลินนาซิรอซูลาวะกะฟาบิลลาฮิชะฮีดา นะครับอัลเลาะห์บอกความดีใดๆเนี่ยที่ประสบแก่พวกเจ้าเนี่ยนั่นน่ะมันมาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับก็หมายถึงเนื่องจากเราได้ปฏิบัติตามในสิ่งที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแนะนำเราบอกเรา ชี้นำเราในอัลกุรอานแล้วเราปฏิบัตินั่นคือความดีที่เราจะได้รับนะครับอัลเลาะห์บอกว่าความดีที่ประสบกับพวกเจ้านั้นนะมาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วยังไงอีกอัลเลาะห์บอกว่ามาซอบะกะมินไซติมฟะมินนัฟซิกและความชั่วใดๆที่ประสบแก่พวกเจ้านั้นน่ะมันมาจากตัวของเจ้าเอง นะครับก็หมายรวมว่าสิ่งที่เป็นความชั่วที่ประสบกับเรานั้นน่ะให้รู้เอาไว้เลยละนั่นน่ะเนื่องจากเราเนี่ยฝ่าฝืนข้อห้ามที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามเอาไว้ นะครับไม่ว่าจะโดนเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นเอาเวลาเราได้รับมุซีบะห์เคราะห์กรรมให้เรานึกเลยว่าเราอาจจะไปทำอะไรที่มันผิดพลาด นะเพราะพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ก็เอา ทดเตือนให้เรารู้เลยด้วยกับการลงโทษแล้วเราก็ต้องคิดนะครับว่านั่นแหละคือสิ่งที่มันยังมีความบกพร่องเพราะมนุษย์ทุกคนน่ะมันหนีความผิดพลาดบกพร่องไปไม่ได้ จะต้องมีนะไม่มากก็น้อยนะครับแต่อัลฮัมดุลิลละห์ก็ขอให้เราถูกคิดบัญชีตั้งแต่ในดุนยานี้เถอะนะครับ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คิดบัญชีกับเราตั้งแต่เรามีชีวิตในดุนยาแล้วก็ขอให้เราอดทนให้ได้นะครับแล้วก็ก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ แล้วก็ขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพร้อมกับปรับปรุงแก้ไขตัวเอง นะครับอัลลอฮ์บอกไว้นะครับว่าความดีนั้นที่ประสบกับเจ้ามาจากอัลลอฮ์และความชั่วใดๆที่ประสบกับเจ้านั้นมันมาจากตัวของเจ้าเองนะครับวะอัรซัลนากะอินวะอัรซัลนากะลินนาซิรอซูลาและเราได้ส่งเจ้าไปเป็นรอซูลแก่มนุษย์ วะกะฟาบิลลาฮิชะฮีดาและเพียงพอแล้วที่อัลลอฮ์นั้นทรงเป็นพยาน นะครับเพียงพอแล้วที่อัลลอฮ์นั้นได้เป็นพยานยืนยันในการกระทำของมนุษย์เนื่องจากพระองค์นั้นทรงรู้และก็ทรงเห็นในสิ่งที่ มนุษย์ได้ปฏิบัติได้กระทำกันไม่ว่าจะใน ที่ลับหรือในที่แจ้งนั่นเองนะครับอันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกให้เราได้รับรู้เอาไว้เพื่อเรานั้นจะได้ตั้งหลักให้ถูกเพราะฉะนั้นเวลาเราถูกมุซีบะห์ข้อกรรมต่างๆไปโทษนั่นโทษนี่ไม่ต้องโทษนะครับโทษตัวเอง นะครับโทษตัวเราเองนะเราอาจจะมีผิดมีพลาด ยาอัลลอฮ์ก็ขอให้พระองค์ได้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 ชำระล้างเราตั้งแต่ในดุนยานี้นะครับเพื่อที่กลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะได้กลับไปในสภาพของที่สะอาดบริสุทธิ์นะครับปราศจากบาปกรรมต่างๆนั่นเองนะครับอีกอายะหนึ่งอัลลอฮ์บอกไว้อันนี้เป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้อง ต้องจำเอาไว้ให้ได้เลยนะครับแล้วก็ปฏิบัติให้ได้ด้วยนะครับอัลลอฮ์บอก มะยุติอัลรอซูลฟะกอดอะตออัลลอฮ์ วะมันตะวะมะยุติมะยุติอัลรอซูลฟะกอดอะตออัลลอฮ์ใครที่ผู้ใดที่เชื่อฟังรอซูลแน่นอนเขาก็เชื่อฟังอัลลอฮ์แล้ว นะครับนี่คือคำยืนยันที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้เรารู้เอาไว้ นั่นเลยคือคำตอบว่าทำไมเราถึงต้องปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผมใช้คำว่าต้องเลยนะจำเป็นต้องเลยท่านในเรื่องอิบาดะห์เนี่ยนะครับจะทำตามอารมณ์ไม่ได้ทำตามกระแสไม่ได้ทำตามคนหมู่มากไม่ได้ นะครับทำตามคนในอดีตที่ไม่มีหลักฐานมาจากอัลลอฮ์และรอซูลไม่ได้ ต้องทำตามท่านรอซูลอย่างเดียวนะครับอัลลอฮ์รอซูลอัลลอฮ์บอกว่าผู้ใดเชื่อฟังรอซูลแน่นอนเขาก็เชื่อฟังอัลลอฮ์แล้ว นะครับ ใครที่เชื่อฟังรอซูลอัลลอฮ์บอกเขาเชื่อฟังอัลลอฮ์แล้วแล้วตรงกันข้ามล่ะใครที่ไม่เชื่อฟังรอซูล ใครที่ที่ดื้อ ดื้อรั้นกับท่านรอซูล ใครที่ไม่ยอมรับการปฏิบัติของรอซูลไปเห็น การปฏิบัติของคนอื่นเดียวกับท่านรอซูลหมายความว่ายังไงก็หมายความว่าเขาไม่ได้เชื่อฟังอัลลอฮ์สินะครับ เข้าใจอย่างง่ายๆเลยนะอายะนี้เป็นเรื่องอายะที่มุฮักกะมาตเข้าใจได้ง่ายเลยไม่ต้องไปตีความอะไรมากมายนะครับอัลลอฮ์บอกว่ามันตะวัลลาฟะมาอัรซัลนากะอะลัยฮิมฮะฟีซอนะและผู้ใดที่ผินหลังให้ เราก็หาได้ส่งเจ้าไปในฐานะเป็นผู้ควบคุมพวกเขาไม่ ใครที่เขาไม่เชื่อฟังรอซูลอัลลอฮ์ก็บอกอัลลอฮ์ส่งรอซูลมาในฐานะ ส่งไม่ได้ส่ง ได้ส่งรอซูลมาในฐานะที่ไม่ใช่เป็นผู้ควบคุมเขาอัลลอฮ์ต่างหากที่จะเป็นผู้คิดบัญชีกับเขาถ้าเขาไม่เชื่อท่านรอซูลเขาก็ต้องแบกภาระแบกบาปไปวันอาคิเราะห์นั่นเองเพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องมีความมั่นใจมีความเชื่อมั่นแล้วก็มีความตระหนัก ใครเขาจะว่าอันนั้นเขาลงทุนน้ำลายอย่างเดียวนะเขาไม่ได้ดูหลักฐานไม่ได้ดูสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีบางคนนะครับพี่น้อง เนี่ยช่วงนี้ยุคนี้ เขาบอกเป็นช่วงโควิดนะครับ มีมีฐานะเป็นผู้นำศาสนาด้วยนะครับมีโอกาสได้เจอกับผมนะครับก็ถามว่าที่บ้านละหมาดไหมบอกครับผมก็ละหมาดปกติ ของเขาก็ละหมาดเหมือนกันแต่เขาละหมาดแปดนะเขาว่าอย่างนี้ <laughs> นะคือเขาไม่เคยละหมาดละหมาดยี่สิบนะเขาบอกเขาละหมาดแปดนะแล้วเขามาบอกหันมาบอกกับผมว่านบีละหมาดแปดไม่ใช่เหรอนะ <laughs> หันมาหันมาคือเขาคือเขาจะพยายามเขาบอกว่าที่เขาละหมาดแปดจริงๆแล้วคือจะลดเวลาให้มันให้มันเร็วขึ้นเท่านั้นเองปกติเขาจะเขาว่าละหมาดยี่สิบอยู่ตะรอเวียนะ ทีนี้เขาก็ ช่วงโควิดก็ขอลดมาลดมาเหลือแปดแต่ไม่รู้จะเอาเหตุผลอะไรก็บอกท่านนบีละหมาดแปดไม่ใช่เออเขาก็พูดถูก <laughs> คำตอบก็พูดถูกอยู่แล้วนะครับแต่เหมือนกับว่าก็ก็ก็รู้สึก กระดากกระดากนิดๆนั่นแหละนะครับเพราะเขาก็รู้ว่าเราเราทำตามสุนนะห์มาตลอดนะครับเพราะเราที่ละหมาดตะรอเวียแปดคือปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านรอซูลไม่ใช่ละหมาดแปดเพราะว่ากลัวโควิดไม่ใช่อย่างนั้น นะครับอันนี้แหละครับก็เป็นเรื่องที่มาคุยกันให้ฟังเท่านั้นเองนะครับแต่อันนี้เป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องยืนยันยืนหยัดนะครับว่าอัลลอฮ์บอกแล้วว่าใครที่เชื่อฟังรอซูลแน่นอนเขาก็เชื่อฟังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว นะและใครที่ผินหลังให้เนี่ยอัลลอฮ์ก็บอกเราหาได้ส่งเจ้าไปในฐานะผู้ควบคุมพวกเขาไม่ อัลลอฮ์ไม่ได้ส่งรอซูลมาให้ควบคุมคนพวกนี้ที่ที่ดื้อรั้นกับรอซูลไม่ต้องเดี๋ยวอัลลอฮ์ตะอาลาจัดการเองนี่เองเพราะถ้าอะไรที่เกิดกับเขาแสดงว่าความบกพร่องมันเกิดจากตัวเขาอัลลอฮ์ก็จะจัดการเองนั่นเองนะอัลลอฮ์ก็ยืนยันไว้อัลกุรอานอีกนะครับว่ากุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนียุฮิบกุมุลลอฮ์วะยักฟิรละกุมซุนูบะกุมว่ามาจะประกาศเถิดถ้าพวกเจ้าทั้งหลายรักอัลลอฮ์แล้วนะให้ปฏิบัติตามฉันนี่ก็อีกอายะหนึ่ง ให้ท่านนบีประกาศนะว่าใครที่รักอัลลอฮ์ให้ปฏิบัติตามท่านนบีอัลลอฮ์ก็จะรักพวกเขายุฮิบกุมุลลอฮ์วะยักฟิรละกุมซุนูบะกุมแล้วก็จะอภัยโทษในความผิดให้กับพวกเขาด้วย นะ เนี่ยเป็นสิ่งที่จะยืนยันใครรักอัลลอฮ์ให้ปฏิบัติท่านนบีมุฮัมมัดใครรักท่านนบีมุฮัมมัดให้ฟื้นฟูสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันอะฮยาบิซุนนะตีฟะกอดอะฮับบะนีวะมันอะฮับบะนีกานะมะอีฟิลญันนะห์ใครที่เขาฟื้นฟูสุนนะห์ของฉันเท่ากับเขารักฉันและถ้าใครที่รักฉันเขาก็จะอยู่ร่วมกับฉันในสวนสวรรค์นั่นเอง อันนี้เป็นหลักฐานที่ซอฮีฮ์เราสามารถที่จะศึกษาก็ตรวจสอบได้เองนะครับก็ฝากพี่น้องไว้สั้นๆเพียงแค่นี้นะครับในอินชาอัลลอฮ์เรายังถือศีลอดอีกหลายวันนะครับแล้วก็พบกันในโอกาสต่อๆไปครับ อะกูลุกอลิฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์ซีมาลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์